สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ มาดามจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เจ็ดเซียนดังที่ให้มาเนาะกราบขอบคุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเด้อพ่อแม่พี่น้องให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็อย่าลืมกระกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพ่อแม่พี่น้อง จะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะ มื้อนี้ก็สิยาวๆไปนำกันหลายคลิปพ่อแม่พี่น้องทั้งลาวทั้งรัฐบาลไทยจัดลงให้เนาะเพราะว่าใกล้เข้ามาแล้ววัดรัฐบาลไทยเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ็ดเซียนดัง ของลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ว่าจะเข้าจะปังไหม ชอบกระจัดพ่อแม่พี่น้องไม่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะ เลขทุกตัวให้แค่แนวทางเนาะไปไปเบิ่งตัวเลข
อันนี้ก็จะเป็นลาวสามัคคีของเซียนหนุ่มเมื่อวานต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเนาะหลังจากเข้าสามงวดแล้วหยุดพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเข้าสามงวดแล้วหยุดเนาะสามงวดติดๆพุ่นได้ของเพิ่นอันนี้บ่ต่อบ่ต่องวดดอกพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเข้าไปวันที่สิบเก้าเนาะห้าสองนะคะ แล้วมาวันที่ยี่สิบสามเข้าไปที่สองแปดตรงๆ แต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอแต่เข้าสองแปดตรงๆ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่าง ยี่สิบสี่เข้าไปที่สี่แปดเข้าตัวเน้นตัวเจาะตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่างจับตามองเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่าง ยี่สิบห้าเข้าไปที่ห้าเก้าตรงๆ เข้าตัวกันหางเดียวเข้าไปเฉย ตัววิ่งตัวรูด มา เอาแล้วเมื่อวานพ่อแม่พี่น้องเมื่อคืนนี่เนาะเมื่อคืนเข้าไปที่สามตัววิ่ง จับคู่ให้ไม่ถึงให้ห้าสามออก ก็ให้สามห้าออกสามเจ็ดเมื่อนี้มาจับตามอง ว่าของเซียนหนุ่มจะถึง ลาวสามัคคีไหมเนาะ เพราะว่าลาวสามัคคีมีทุกวันไม่ต้องรอพ่อแม่พี่น้อง ไปห้าน้อยจบแล้วแล้วเราก็ต่อด้วยลาวสามัคคีเลยทุกวันเนาะ สายขยันไปลาวสามัคคีนำมือนี่อะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มอันนี้ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย โอ้ยสี่หน่อยพะนะ เว้าปั๊บกับพิษปุ๊บอีกแล้ว รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับหกสองตัวสี่หางสี่เจ็ด สี่เก้า หกเจ็ด หกเก้า เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหก สามตัวสามหาง ก็จะมีสี่หกเจ็ด สี่หกเก้า สี่สี่หก สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สี่เจ็ด สี่เก้า สามตัวเน้นสองหาง สี่ หกเจ็ด แล้วก็สี่หกเก้าเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของลับนางฟ้าเนาะ ของลับนางฟ้า ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา ศูนย์กับสอง เพราะว่ารัฐบาล ลาวสามัคคีออก เจ็ดสองศูนย์บน ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมา เมื่อนี้มาจับตามองว่าเลขลับนางฟ้าจะให้ตัวไหน เพราะว่าของเขาแตกสามตัว ผ่านมาแล้ว สามตัวแล้วก็สองตัวบนล่างผ่านมาแล้ว วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีหนึ่งกับสาม สองตัวสี่หาง หนึ่งห้าหนึ่งหก สามห้าสามหก เบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสาม สามตัวสามหาง หนึ่งสามห้า หนึ่งสามหก หนึ่งหนึ่งสาม สองตัวเน้น สองหาง เน้นไปที่หนึ่ง หก แล้วก็สามหก สามตัวเน้นหางเดียว หนึ่งสามหก แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะเด้อ แล้วไปต่อจะเป็นของผู้ใดเนาะ เพราะว่าของเลขลับนางฟ้าอย่าลืมว่าของเพิ่นแตกสนั่นหวั่นไหวมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นแตกสนั่นหวั่นไหวมาดามเอาออกแล้วมั้งนี่ของเพิ่นเนาะ ที่ของเพิ่นแตกสามตัวเนาะ ก็ถือว่าผ่านนะเข้าตลอดนะของเลขลับนางฟ้า สองงวดติดพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มาหลุดงวดนี้เนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเราไปต่อบาน เป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณกับเขาแล้วหลุดพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ก็ถือว่ายังบ่หลุดเนาะ สามยังมาให้เห็นจับคู่ให้สามห้าออกสามเจ็ด วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ซองสุวรรณให้มารูด ลาว ลาวพัฒนเออลาวสามัคคี เพิ่นยังให้ตัวเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดีๆ แต่ก็ไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่ เป็นหยังคือบ่ให้มาบางหันเนาะ รูดหนึ่งกับสาม สองตัวสี่หาง ก็บ่เหมือนเดิมปานใดเด้อ บ่มีสี่ มีห้าบัดนี้ หนึ่งห้าหนึ่งหก สามห้าสามหก ตัวกันหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ไม่บ่สามเจ็ด เพราะว่ามาแล้วเด้ บ่เอาก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าซั่นเด้ สามตัว สามหางหนึ่งสามห้าหนึ่งสามหกหนึ่งสามเจ็ดสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สามห้าสามหกสามตัวเน้นหางเดียวหนึ่งสามห้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณนะคะแล้วไปต่อเป็นของดารามาดามดารามาดามกับบรุษได้อพ่อแม่พี่น้องให้สามหกออกสามเจ็ดอีพ่ออีเมเป็นหยังจังย่านแต่ได้แท้น้อเมดหลายแล้วเด้อมาดามค่ะอีหยังละเมดมาดามติไปทั้งลาวทั้งน้อยทั้งอันลาวสามัคคีทั้งลาวพัฒนากับบ่หมดกับบ่ยั่งทอเก่าละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของมาดามถือว่ายังไม่หลุดสามยังมาให้เห็นนะคะจับคู่ให้เฉียดให้สามหกออกสามเจ็ดวันนี้วันใหม่ไปใหม่ใครจะตามมาดามเตรียมตัวแคปหน้าจอแล้วไปลาวสามัคคีกันสองทุ่มครึ่งคืนนี้เนาะมาดามให้วิ่งรูดลาวสามัคคีเจ็ดกับหนึ่งสองตัวสี่หางเจ็ดสองเจ็ดสามหนึ่งสองหนึ่งสามตัวกันก็จะเป็นเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเจ็ดสามตัวสามหางเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสี่เจ็ดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่เจ็ดสามแล้วก็สองหนึ่งหนึ่งสองสามตัวเน้นหางเดียวเจ็ดหนึ่งสองเน้นให้คือเก่าเด้อเพราะว่าออกไปแล้วตัวนี้เป็นตัวกลับมือนี้บ่เนี่ยพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามมือนี้เนาะอย่าลืมว่าแตกสามตัวผ่านมาแล้วเด้อดารามาดามเด้อเอาไปไว้ไซละวู้พ่อแม่พี่น้องแตกสุดๆอ่ะตามต่อค่ะถ้าใครจะไปเนาะกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยลาวแล้วก็ลาวพัฒนามื้อนี้ว่าสิลงอันรัฐบาลไทยให้อยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องใกล้เข้ามาแล้วเนาะจะสรุปไปเป็นสูตรเต็มของเจ็ดเซียนดังแล้วก็สูตรตัดแล้วก็สิบของเซียนเซียนเนาะเล่นแบบสรุปไปเลยพ่อแม่พี่น้องใกล้ละเบิ่งท่านกับท่านบ่ท่านก็แคปหน้าจอไว้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะของชอเชษชัยถือว่ายังไม่พะยังไม่หลุดเนาะของชอเชษชัยให้มาเจ็ดยังมาให้เห็นเข่าทั้งบนทั้งล่างด้วยค่ะตัวรูดเพิ่นเนาะจับคู่ให้ไม่ถึงจับคู่ให้เจ็ดหนึ่งออกเจ็ดสามอ่ะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้แปดกับศูนย์สองตัวสี่หางแปดหนึ่งแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สามเบิ้ลจะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหางแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สามแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ศูนย์หนึ่งศูนย์สามสามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์สามเด้อค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัย กราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของ ล็อกกิกพารวยของล็อกกิกพารวยต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเนาะ ไม่ผ่านนะคะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ล็อกกิกพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สามกับห้าสองตัวสี่หาง สามหกสามเจ็ด ห้าหกห้าเจ็ด ตัวกันก็จะเป็นสามแปดห้าห้าสามตัวสามหาง สามห้าหกสามห้าเจ็ด สามห้าห้าสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สามหก ห้าเจ็ด สามตัวเน้นหางเดียวสามห้าเจ็ดอ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าวันนี้แล้วไปต่อเป็นของ เลขมีที่มากับโบยางขอโทษขออภัยแฟนคลับพ่อแม่พี่น้อง เลขมีที่มาก็ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาว่าซั่นลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ เก้ากับหนึ่งสองตัว สะสองตัวสี่หางเก้าสี่เก้าห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้า สามเบิ้ลก็จะเป็นโอ้ตัวกันตัวกันเฮ้ยพี่น้องเอาเอาไปมาล่ามจามจ้าเลยเจ้ามาดามเว้ยตัวกันก็จะเป็นเก้าหกหนึ่งเก้าสามตัวสามหางเก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหกอ่ะแคปหน้าจอสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่หนึ่งสี่หนึ่งห้า แล้วสามตัวเน้นหางเดียวเก้าหนึ่งห้าเด้อค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะคะลาวสามัคคีคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ